ฮัลโหล ฮัลโหล เร่ ฮัลโหล <laughs> หมาบ่เห็นเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> บ่รู้ว่าแม่ถ่ายอีหยังเด้อค่ะ แบล็กกี้ here. Here, Blackie, here. Here, you see here. <laughs> บ่เห็นเด้อค่ะว่าแม่ถ่ายอีหยังค่ะ <laughs> เห็นแล้วค่ะ แบล็กกี้เห็นแล้วค่ะพี่น้อง เห็นแล้วจ้ะ <laughs> บ่เห็นนี่ <laughs> บ่เห็นค่ะพี่น้อง บ่เห็น บ่เห็นนะ <laughs> นอนที่แผ่แว่อยู่ยังบ่เหลียวเห็นอยู่ค่ะพี่น้อง เอา แบล็กกี้กำลังดมหาล่ะค่ะ <laughs> แต่เพิ่นบ่กัดเด้ค่ะ เพิ่นบ่กัด <laughs> แต่เจ้าโรซี่เนี่ยสิเอาดังไปดุด <laughs> สิเอาดังไปดุดนะคะพี่น้อง เอาไปขี้เขาละบาดไปขี้เขาเฮ็ดหยัง อย่าไปขี้เขาโรซี่เอ้ย อย่าไปขี้เขา บ่แม่นเพิ่นไข้บ่ หึ ตายละ แน่ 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 อย่าเฮ็ดแฮง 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 อย่าเฮ็ดแฮงลูก อย่าเฮ็ดแฮง เพิ่นยังเป็นเด็กน้อยอยู่ เฮ็ดค่อยๆ เฮ็ดค่อยๆ เด้อค่ะพี่น้อง <laughs> มันคือฮ้องจังซั่น นี่เนาะค่ะ เสียงลูกกวางฮ้อง เสียงลูกกวางฮ้องสิฮ้องในลักษณะจังซี่ค่ะพี่น้อง เนาะค่ะ <laughs> ลูกกวางค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ลายๆ นั่น เอา บ่ต้อง บ่ต้อง บ่ต้องไปกัดเขา มา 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 Come, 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 come. Come, come. Come, come, come. ไปค่ะพี่น้อง ไปต่อกันเลยจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง <laughs> ท้องฟ้าอึมครึมอึมครึมค่ะพี่น้อง มื้อนี้พาลูกๆ มาย่างป่าหญ้า ป่าหญ้า หาเลาะเบิ่งเห็ดดำ แต่ว่าบ่มี มาตั้งแต่เช้าๆ แล้วค่ะพี่น้อง มาตั้งแต่ 6 โมงหรือ 7 โมงประมาณนี้ล่ะ ตอนนี้ก็บ่รู้ว่าจักโมงล่ะ ฝนสิตกฮำหัวล่ะค่ะพี่น้อง <laughs> ฝนสิตกฮำหัว พาลูกเมือซะก่อน ไปตั้งหลักใหม่เนาะค่ะพี่น้อง ไปค่ะพี่น้อง ย่างต่อจ้า อันนั้นน่ะเป็นบ้าน เป็นอันหม่องเขาเจ้าหายิงสัตว์จ้ะพี่น้อง ไปกันเลยจ้า แมงเลี้ยงน้องค่ะพี่น้อง แมงเลี้ยงน้อง ย่างไวๆ ค่ะพี่น้อง แมงเลี้ยงน้องค่ะพี่น้อง แมงเลี้ยงน้อง โอ้ย กัดปากบ่ได้แม่เนาะ <laughs> สั่งบ่กัดปากเพิ่น จ้าพี่น้อง <laughs> ไปหาเลาะป่าหญ้า 2-3 ชั่วโมงบ่พ้ออีหยังค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเลยพาพี่น้องอ้อมเข้าป่า เข้าป่ามา หาเลาะเบิ่งเห็ดค่ะพี่น้อง ยาวบ่มีคลิป ยาวเก็บเอาซะก่อนดอกค่ะพี่น้อง เนี่ยไปทอดใส่ไข่ เอาไปผัดใส่ไข่ ทอดใส่ไข่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ห่างๆ ค่ะพี่น้อง ห่างๆ มันยังบ่ทันได้เกิดเนาะ ดอกน้อยๆ มันก็มีค่ะพี่น้อง นี่ นี่ ดอกน้อยๆ จ่งไว้เนาะ นี่จ้ะพี่น้อง เก็บเอาซะก่อนเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้บ่มีคลิป มื้อนี้บ่มีคลิปเห็ด นี่ค่ะพี่น้อง สองดอก ไปหาเลาะป่าหญ้า หาเลาะเบิ่งเห็ดดำ ก็บ่มีคือจั่งบ้านเพิ่นค่ะพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ มันค่ะพี่น้อง เห็นบ่ค่ะ ดอกน้อยๆ ค่ะพี่น้อง ยังมีอยู่พี่น้อง กำลังสิเกิดเนาะ กำลังสิเกิดค่ะพี่น้อง เอาไปนั่งเห็ดแต่บัดนี้ นี่ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ มันกำลังสิเกิดนี่ โรซี่ โอ้ย เด้อเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะพี่น้อง จักว่าฮอยอีหยังกิน นี่ นี่เอาดอกนี่ก็สิเอาซะก่อนค่ะพี่น้อง เนี่ย โอ้ย หัก จักว่าฮอยหยังกินค่ะพี่น้อง เบิ่งแหน่ สิเอาไปผัดใส่ไข่กิน โอ้ย โอ้ย ยังของกะตาฮะนี่ มุนแอบแยบเลยอะพี่น้อง ก็ยังว่า อันกะตะแม่น ยามเฮาเฮ็ดอีหยังนี่เคลียร์นำดีดี เบิ่งแหน่ ฮอยเคลียร์ ฮอยขุด จักสิขุดหาอีหยัง นี่ค่ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ มัน โอ้ย จักสิใหญ่บ่ใหญ่ดอกค่ะพี่น้องเอ้ย เบิ่งแหน่ ซ่องฟอๆ ล่ะ ฝนกะบ่ตก ดินกะแห้งเบิดล่ะพี่น้อง แห้งจ่อก่อ ล่ามไว้ล่ะค่ะพี่น้อง พุ้น ยาวล่ามไว้อยู่พุ้น พุ้น เฮ็ดพ่อวออยู่นั่น บ่ล่ามบ่ได้ค่ะพี่น้อง อยากรู้อยากเห็นนำเฮาดีดี อันบ่นั่งเฮ็ดซื่อๆ คือจั่งบักอันดำๆ นี่เด้ ดำๆ นี่ เฮาเฮ็ดหยังนี่นั่งเบิ่ง โอ้ย พี่น้องเบิ่งฮอยกินค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ ฮอยกิน สองดอกนี่ ยังบ่ทันได้ใหญ่ มันสิได้พอผัดไข่บ่ล่ะ <laughs> มันบ่ใหญ่ พอผัดไข่ เดี๋ยวกันเด้อค่ะพี่น้อง เดี๋ยวหาพ้อซะก่อน เดี๋ยวค่อยสิถ่ายเนาะ มีฮอยกินไปอีกแล้วค่ะพี่น้อง เฮ้ย ใส่ละ ใบไม้ใส่มาบัง <laughs> มีฮอยกินไปอีกแล้วค่ะพี่น้อง แสดงว่าเห็ดงวดนี้ออกคงสิบ่ได้เก็บดอกค่ะพี่น้อง ได้เก็บก็หยอมแหยมหยอมแหยมเนาะ เพราะว่าเพิ่นออกแล้วเพิ่นกะถืกกินเนาะ นี่ค่ะพี่น้อง ออกแล้วก็ถืกกิน เดินเลาะเบิ่งอีกจ้ะพี่น้อง เห็นบ่คะนี่ เหลืองๆ นี่ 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 นี่จ้ะพี่น้อง เห็ดเผิ้งเลือดดอกหนึ่ง <laughs> เห็ดเผิ้งเลือดดอกหนึ่ง โอ้ยเนาะ กะตะแม่นเนาะ มึงแน่ เอาคือเก่าละจ้า <laughs> เอาใส่กะต่า แหกหมาน แหกหมานมีอีกบ่ล่ะ โอ้ย มีดอกเดียวพี่น้องเอ้ย ดอกเดียวคอหล่อเลย มันกำลังออกเนาะ กำลังออกใหญ่ห่างนำนะพี่น้อง มันกำลังย้ายห่าง กำลังย้ายห่าง เห็ดก็ได้ นี่จ้ะพี่น้อง ดอกน้อยๆ น้อยๆ เห็นบ่คะ ตะแปะ ตะแปะอยู่ ตะแปะอยู่นั่นล่ะจ้ะพี่น้อง เห็นบ่ กำลังออกค่ะพี่น้อง มันยังบ่ทันได้ออกหลาย ฝนตกหานี่ก็คือ แม่นมันเลยค่ะพี่น้อง ก็คือออกจ้ะ ไปค่ะพี่น้อง เดี๋ยวพาไปหม่องใหม่ ไปซอมเบิ่งหม่องใหม่ ซอมเบิ่งหม่องใหม่ เห็นบ่ค่ะ นี่ฮู้จักความเด้อค่ะ นั่งถ่าแม่ บ่ได้ไปขวดหน้าขวดหลังคือจั่งโตนั้นเด้อ โอ้ย โตนั้นบ่ได้เด้อค่ะ เฮ็ดหยังกะซ้ำ นั่นดีคือหยังนี่ เนี่ย ก็ได้หัวย้อนมัน ได้จ่มย้อนมันนั่นล่ะค่ะพี่น้อง เว้าก็คือเว้าก็ได้ ไปค่ะพี่น้อง ไปต่อ นี่จ้ะพี่น้อง กำลังออก นี่จ้ะพี่น้อง กำลังออกเด้อจ้ะพี่น้องนั่น เฮ้ย พี่น้องเอ้ย สักไคยาวบ่ไปย่างป่าหญ้าซะ เบิ่ง ดอกน้อยๆ น้อยๆ นี่นะ ดอกน้อยๆ น้อยๆ หนึ่งนี่นะ พุ้น ฮัลโหล เทิงๆ บ่ขึ้นไปดอกจ้า ขึ้นยาก หาเลาะๆ ทางใต้จ้าพี่น้อง ไปต่อกันเลยจ้า เห็ดหลินจือแม่นบ่พี่น้อง งามเนาะ งามงามจ้ะพี่น้อง งามคักงามแน่ ไปต่อกันเลยจ้า จ้าพี่น้อง <laughs> มาตะโขกกะมาเปิดอันนี้ต่อจ้ะพี่น้อง มาเปิดกล่องของฝากจากพี่เก๋ อันงวดที่แล้วนี่กะ พี่เก๋ลาวก็ส่งหยางตั๊กแตนมาเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าเยาบ่ได้เฮ็ดคลิปเปิดค่ะพี่น้อง เยาเฮ็ดคลิปไว้หลาย แล้วบัดทีนี้อัน วันนี้มันน่ะไปติดเด็กน้อยไหมคะพี่น้อง มันไปติดเด็กน้อยก็เลยได้เอาออกค่ะพี่น้อง ลบคลิปออก เขาเจ้าเฮ็ดกล่องฮ้างมาจักหน่อยค่ะพี่น้อง เฮ็ดกล่องฮ้างมาจักหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึงเนาะค่ะเนาะ มันคงทับมานะคะพี่น้อง มันทับกันมา อันนี้พี่เก๋ลาวส่งเห็ดดำมาเด้อค่ะ โอ้ย มีดบ่คมเลย มีดแหม โอ้ย มีดแหม สั่งคือเป็นจังซี่มีด พี่เก๋ลาวส่งเห็ดดำมาค่ะพี่น้อง หันลาวก็ส่งหญ้าตั๊กแตนมาให้ปลูก หญ้าตั๊กแตนมาให้กิน เออ พี่น้อง เห็ดดำ เห็ดดำ เห็ดดำค่ะพี่น้อง เห็ดดำ เดี๋ยวก็ฟ้าวมาได้ยินข่าว แต่ว่า ป๊าด พี่น้องเบิ่งเห็ดดำ วาสนาคือสิบ่ได้เก็บนำหมู่ค่ะพี่น้อง มีตั้งแต่เอื้อยลาวส่งมาให้กินนี่นะแม่ เอ้ย มึงแน่ มึงแน่ ทางเพิ่นคือออกดีแท้พุ้นน่ะ เห็ดดำพี่น้อง เบิ่งค่ะพี่น้อง เห็ดแหม งามคักงามแน่ โอ้ย อยากกินแกงเด้อบัดนี้ เอาอิหยังมาให้เนี่ย <laughs> พี่น้อง เก็บฮอดหญ้าฟันสิงโตมาฝากน้องกระต่าย <laughs> โอ้ย พี่เก๋ โอ้ย นอ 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 ย่านตาน้องบ่ได้กินอิหยังก็ได้เนาะ แต่มันขนมา ขนมา <laughs> ขนหญ้าตะกะ เอ้ย ขนหญ้าฟันสิงโตมาให้น้องกระต่ายพร้อมนะ เอา จัดไปจ้ะ เอื้อยคัก จัดไป จัดไป จัดไปจ้ะ อันนี้มันหยัง อันนี้มันหยังเนาะค่ะ อันนี้มันหยัง อันนี้ก็เห็ดคือกันค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ จ้ะ เอื้อย ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ย่านน้องบ่ได้กินเห็ดดำ เพราะว่าเดี๋ยวหาเห็ดดำ เดี๋ยวไปทั่วทีปทั่วแดน ไป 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 ไปเพิ่งจะกลับมานี่ค่ะพี่น้อง โอ้ มึงแน่ค่ะ มันจนเปียกเนาะ พุ้นน่ะ บานแล้วก็มี โอ้ย อยากพ้อเด้ อยากไปพ้อแนวนี้เด้พี่น้อง ตัดขามาเรียบร้อยแล้วพุ้นน่ะ นั่นพี่น้องเบิ่งเบิ่ง ตัดขามาเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง คลิปนี้มันก็ยาวเนาะ เป็นคลิปเก็บเห็ดเนาะ เป็นคลิปเก็บเห็ด <laughs> เป็นคลิปเก็บเห็ดแล้วก็เก็บเห็ดมาได้นิดหน่อย แต่ว่ามาได้เห็ดอยู่บ้านเต็มบ้านเลยเนาะค่ะพี่น้องคะ เย้ากะพยายามหานำป่าหยงป่าหญ้าทุกบ่อนเย้าไปเบิดแล้วค่ะพี่น้อง ยังอีกหมู่บ้านทางฝั่งพุ้นยังบ่ทันได้ไปเนาะค่ะ เย้ากะสิไปอีกคือเก่าค่ะพี่น้อง บ่เข็ดบ่หลาบ เมื่อยคักเมื่อยแน่อีหลีค่ะพี่น้อง ไปเคิ่งมื้อเต็มๆ เลย เย้าไปเคิ่งมื้อเต็มๆ เย้าเพิ่งสิกลับมา ตอนนี้ก็เที่ยงกว่าแล้วค่ะพี่น้อง เย้าออกตั้งแต่ 7 โมงประมาณ 7 โมงย่างเลาะหาเก็บเห็ด ย่างเลาะหาเห็ด เห็ด Findling ก็บ่ใหญ่ ได้มาสามดอกเนาะค่ะพี่น้อง ได้มาสามดอก แล้วก็ได้เห็ดอันเผิ้งเลือดอีกดอกหนึ่ง <laughs> แล้วก็มีแต่เอื้อยแหละค่ะ เพิ่นว่าเห็ดทางเพิ่นเห็ดดำหลายเนาะค่ะพี่น้อง เยาก็ อุ้ย เยาอยากไปเก็บค่ะพี่น้อง บ่แม่นหยังเด้ ใจเยานี่คืออยากไปเก็บค่ะพี่น้อง คืออยากเห็นอยากพ้อด้วยตาของเจ้าของนำ ว่ามันเป็นจั่งใด แล้วมันสิเป็นอาการจั่งใดพร้อม นั่นล่ะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ เยาก็อยากพ้ออาการเจ้าของคือกันว่ามันสิเป็นอาการจั่งใด ว่าสิเก็บอาการอยู่บ่นำเนาะค่ะ <laughs> นี่ก็มีแต่เอื้อยส่งมาให้กิน ต้องขอบคุณหลายๆ จ้าเอื้อย ขอบคุณหลายๆ จ้า พี่น้องเนาะ พี่น้องก็สิเห็นหน้าตาของเยาว่าสอใสขึ้นหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ค่ะพี่น้องก็คือจั่งเยาเว้าสู่พี่น้องฟังหั่นล่ะค่ะ ก็ได้เฮ็ดคลิปรีวิวครีมพร้อมเนาะค่ะเนาะ ก็สังเกตเบิ่งหน้าตาเยาเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้ก็ยังเมินค่ะพี่น้อง เยาเพิ่งกลับมานะ เสื้อก็ยังบ่ทันได้แห้งดีเนาะค่ะ เหงื่อออกเนาะค่ะเนาะ กลับมาฮอดบ้านฝนตกค่ำพอดีค่ะพี่น้อง ฝนตกพอดี แล้วก็ฟ้าฮ้องพร้อมเนาะค่ะเนาะ แต่พี่น้องก็บ่แม่นได้น้อยๆ เด้อค่ะพี่น้อง ได้หลายเด้อค่ะพี่น้อง มีแต่เห็ดเด้อค่ะพี่น้อง สองถุงใหญ่ๆ นี่คือเห็ดทั้งนั้นเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อันหนึ่งตัดขา อันหนึ่งยังบ่ทันได้ตัดขาค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ไปค่ะพี่น้องเนาะค่ะเนาะ พ้อกันคลิปใหม่ค่ะพี่น้อง คลิปนี้เดี๋ยวมันก็สิยาว พี่น้องก็สิรำคาญเนาะค่ะ <laughs> จ้า พ้อกันคลิปใหม่จ้า บ๊ายบายจ้า